สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องอายพระบ้านนะคะพี่ วันนี้เราจะเจอกันเป็น อี พี ที่เจ็ดสิบห้าแล้วนะคะ เหมือนเดิมจ้า วันนี้หนูมีพระมานำเสนอพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นพระเหรียญจ้ะพี่ แล้วก็เป็นพระเลี่ยมกรอบนะคะ วันนี้ อ่าน้องอายพระบ้าน อี พี ที่เจ็ดสิบห้านะคะ ขออนุญาตเปิดในราคาองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า ช่อง ช่องทางการติดต่อนะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า นะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ วาย โอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ วาย โอ นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้เลยนะคะ อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่เรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยจ้ะ ขออนุญาตซูมนะคะ อ่ะ ซูมเยอะไปหน่อย อ่ะ พี่ๆท่านใดรับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติม แอด ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะคะ รายการที่หนึ่ง หลวงพ่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะพี่นะ หลวงพ่ออะไรอ่ะ หลวงพ่อทา รายการที่หนึ่ง หลวงพ่อ น่าจะหลวงพ่อทานะพี่นะ นะวัดพะเนียงแตกนะคะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ พี่รายการที่หนึ่งนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ องค์ละสี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ พี่รายการที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่สอง เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ รายการที่สองนะคะ ไปไวกันเลยนะคะ พี่พายุมาแล้วนะคะ ฝนกำลังจะตก ต่อไปค่ะรายการที่สาม พระปิดตาไม่ทราบที่จะพี่มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าๆแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าๆเลยนะคะ รายการที่สามจ้ะพี่จ๋า พระปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่ อ่า ห่างหายกันไปสามวันนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่มีพระลงนะคะ <laughs> ต่อไปค่ะรายการที่สี่จ้ะพี่ อ่า เขาเรียกว่าหลวงพ่อเงินคอแอลจ้ะพี่ หลวงพ่อเงินคอแอลนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำ มีห่วงสามห่วงแบบนี้เลย อ่า รายการที่สี่นะคะ หลวงพ่อเงินจ้ะพี่ ก้นจะดูได้แค่นี้ค่ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าน่าจะเป็นพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋ารายการที่ห้านะคะ อืม อ่ะประมาณนี้เลย ต่อไปค่ะรายการที่หกจ้ะ หลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์นะคะพี่ รายการที่หกจ้ะพี่จ๋า รับชมไม่ชัดชมไม่ทัน อ่า แอดไลน์มาได้เลยนะคะ รายการที่หกจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่จ๋า รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่ ใต้ฐานจะประมาณนี้เลย ต่อไปค่ะรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดรูปหล่อ ไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ รายการที่แปดจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพค่ะพี่ จังหวัดนครสวรรค์จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบจ้ะพี่จ๋า รายการที่สิบ ไม่ทราบค่ะพี่ว่าเป็น ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เหรียญของหลวงพ่ออะไรไม่ทราบจริงๆขออภัยด้วยจ้ะ รายการที่สิบนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลย ต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ อ่า น่าจะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะพี่ พระชัยวัฒน์เลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ ภาพถ่ายหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะพี่ ภาพถ่ายหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ด้านหลังจะฝังตะกรุดนะคะ แล้วก็เป็น อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ตะกรุดนะ เขาเรียกว่าแผ่นใช่ไหม แผ่นเงินทองนาคค่ะ แล้วก็จะเป็นจีวรของหลวงปู่ค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ ภาพถ่ายหลวงปู่ดู่จ้ะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามค่ะ เหรียญหลวงปู่โตะ เออ หลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่ทิมจ้ะพี่ ที่ระลึกงาน วางศิลาฤกษ์ศาลาการเปรียญวัดละหารไร่นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่ค่ะ อ่า ไม่ทราบค่ะพี่ว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะ เหรียญปีเถาะนะคะพี่ ปีสามศูนย์ค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้าค่ะ เหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ เหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมรายการที่สิบห้านะคะ ปีหนึ่งแปดจ้ะพี่ หายไปสามวันจ้ะพี่จ๋า พระไม่มีบวกกับลูกสาวไอเป็นหวัดอีกแล้วจ้ะพี่ หน้าฝนเนาะพี่เนาะ ออกมาจากโรงพยาบาลก็อ่ะเป็นหวัดอีกละ เสียงไออยู่เมื่อกี้ <laughs> ต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกค่ะพี่ เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะ อ่า หลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปดจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ด นาคปกอีกหนึ่งองค์ค่ะ พระนาคปกอีกหนึ่งองค์ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ไตรมาสหนึ่งแปดเหมือนกันค่ะพี่ หน้าฝนเด็กป่วยบ่อยเนาะพี่เนาะ ป่วยเดี๋ยวน้ำมูกเดี๋ยวไออยู่อย่างนั้น <laughs> ต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดค่ะพี่ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะพี่ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ด้านหลังจะประมาณนี้เลย ปีหนึ่งสองนะคะ หนูอัดกลางคืนนะพี่นะ จะมียุงมีแมลงไต่บ้างขออภัยด้วยนะคะ รายการที่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อคูณ ต่อไปค่ะรายการที่สิบเก้าค่ะ หลวงพ่อคูณอีกหนึ่งองค์นะคะ พี่ๆบางท่านนะคะ สอบถามเข้ามานะคะ ว่าทำไมเหรียญราคาไม่เท่ากันนะคะ บาง อี พี สามร้อย บาง อี พี สี่ร้อย นะคะ หนูจะบอกว่า อ่า งานบางงานแพงกว่านะคะพี่ อย่างงานนี้ สี่ร้อย บาทก็จะดีกว่างานจัดกว่าสวยกว่านะคะ หนูดูมาให้แล้วพี่ถูกใจแน่นอนนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบนะคะ เหรียญหลวงปู่โตะจ้ะพี่จ๋าวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งศูนย์จ้ะพี่จ๋าต่อไปจะรายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะพี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง รายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะพี่ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เจริญพรล่างนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดจ้ะพี่ รายการที่ยี่สิบสอง วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามจ้ะพี่จ๋า หลวงปู่ทิมเจริญพรบนค่ะ เมื่อกี้เจริญพรล่างนะคะพี่ อันนี้เจริญพรบนนะพี่เนาะ ปีหนึ่งเจ็ดค่ะพี่รายการที่ยี่สิบสามนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองจ้ะพี่จ๋าที่ระลึกสร้างศาลาการเปรียญนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่ เหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐจ้ะพี่จ๋าปีศูนย์สามนะคะ อายุแปดสิบสองปี เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีศูนย์สามจ้ะพี่จ๋า รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปจากรายการที่ยี่สิบห้า เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกจ้ะพี่ปีสองสี่นะคะ เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกปีสองสี่จ้ะพี่ ที่ระลึกในการปฏิบัติธรรมนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบหก อ่ะเสียงนี้มีสองเหรียญเลย ยี่สิบหกค่ะ เสียงอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อรอดค่ะ เหรียญหลวงพ่อรอดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ด้านหลังจะประมาณนี้เลย ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบแปด เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม รายการที่ ยี่สิบเก้าค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบค่ะ ที่ระลึก ในงานฉลองศาลาวัดหนองกระโดนนะคะ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์จ้ะพี่ รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการสุดท้ายนะคะพี่พระอาจารย์พรหมนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดรายการสุดท้ายนะคะ เหรียญพระอาจารย์พรหมนะคะ พี่ด้านหลังจะประมาณนี้เลย พี่ๆท่านใดนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ พี่ แอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ วาย โอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ วาย โอ นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวก แคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ ได้เลยนะคะ พี่น้องอายพระบ้าน อี พี ที่เจ็ดสิบห้า สี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ สี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่จะส่งฟรีด้วยนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ พี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะคะ พี่ๆท่านใดรับชมตอนก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า